อันดอกไม้ พร้อมถอยไปว่ามุมนะ คุณแม่ครับ นี่มองมุมนี่ไหม แสงนะครับ แสงทางนี้มันก็เอียบ่นั่น
แดงแฮะ
มันเนี่ยว่าไงไซขึ้นไหม
เป่าดิ ไม่รู้ไปไหนหมดไม่รู้
อะไร
มามา
บริการเองนี่
เลยเลย
เอาไอ้คนที่ผ่าด้วยว่า อันนี้อันนี้สงสัย สงสัยมันสูงงานหนักแล้วเนี่ยเครื่องเนี่ย
ของเฮาบ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปักกันนั่นรถ
สวัสดีครับ
เอาไปเบิ่งงานเฮา
จำได้บ่ เจ้
วันนี้หลวงพ่อไม่ได้นั่นเตี๋ย
เออแมน
ภาพเตี๋ย
นี่แล้วเฮาก็จุดเทียนใช้เดี๋ยวนี้จุด
มาสมือแห่พุ่นละ
เอาเตรียมฟองฟองละครังพร้อมไป ผมประจำคล้องกับระฆังเด้อ คล้องอยู่อยู่วังใดวะเนี่ยคล้อง
ถ่ายผู้ถือกล้องนี่ล่ะ ตีเด้อสิถ่าย อืม คือบ่
โอกาส ต่อจากนี้ไป เรากระผม นายทองอ่านทองดวง ผู้เป็นพราหมณ์ในพิธี ได้รับเป็นเกียรติอย่างยิ่ง จากพี่น้อง ชาวบ้านครู ทุกทุกท่าน วันนี้ ขอจึงได้ มาทำหน้าที่ของตนเอง ขอกราบคารวะ นมัสการพระเดชพระคุณท่าน ที่อยู่ในวัดทุกรูป ขอกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติ ทุกทุกท่านที่มาในวันนี้ ขอให้พี่น้อง จงได้ตั้งใจ ตั้งจิต ตั้งปณิธาน ให้สมปรารถนากับพี่น้อง ที่พวกเราได้ร่วมกัน ได้ บริหารการสร้าง ตั้งแต่วันวางศิลาฤกษ์ จนถึงวันที่พวกเราจะได้ทำการฉลองยกช่อฟ้า เพื่อเป็นการฉลองให้สำเร็จดังความมุ่งมั่นปรารถนาเพื่อจะได้ถวาย ไว้เป็นอสังหาริมทรัพย์ เป็นทรัพย์ที่แก่นสาร เป็นเม็ดเงินเม็ดทองของพี่น้อง ชาวบ้านครูตลอดทั้งพี่น้องชาวอำเภอนาโพ พี่น้องจังหวัดบุรีรัมย์ และพี่น้องพุทธศาสนิกชน ทั่ว จักรวาล พี่น้องทั้งหลาย ได้ตั้งอกตั้งใจ ได้สร้างขึ้นด้วยจิตรการและสวยงาม บัดนี้ได้โอกาสและเวลาอันเป็นมิ่งมงคล และมหามงคล จะได้ทำพิธีบวงสรวงเทพไทยเทพา เทวดาที่จะมารักษา และเทพทั้งปวงที่จะได้มาปกป้องคุ้มครอง ในงานของพวกเรา จะได้สำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนา พวกเราก็จะได้รับ บุญและกุศล ด้วยความปรารถนามีราบยศสรรเสริญสุข ตลอดกาลและนาน บัดนี้ เวลาที่กำหนด ได้ถึงแล้วจะได้ดำเนินตามหน้าที่ต่อไป สาธุ สาธุ พุทธคารวตาธัมมคารวตาสังฆ คารวตา พุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชา พุทโธน้อมธัมโมน้อมสังโฆน้อม ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นเงาเป็นประธานณ บัดนี้ข้าพเจ้าขอกราบอาราธนา ลงมาเป็นสักขีพยานในการคารวะ บารมี บวงสรวงเทพไทยเทพา เทวดาทั้งปวง หลวงปู่ในอดีตคือพระอาจารย์หนู เจ้าอาวาสในอดีตองค์แรกของวัดบ้านครู ผู้ที่มรณภาพไป จิตดวงวิญญาณของหลวงปู่สุทัศน์ธรรมจักรหลวง ผู้ที่เป็นเจ้าคณะตำบลบ้านครู พระครูธรรมาภิรักษ์วรธรรมาภิรักษ์หลวงปู่ชิน ผู้ที่เป็นอดีตเจ้าคณะอำเภอนาโพมรณภาพไปแล้ว บัดนี้พระครูศรีสิริวัฒน์พิทูล อาจารย์มหาแดงหรือท่านพระอาจารย์ ผู้ที่เป็นเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลบ้านดู ผู้ที่ดำรง คงอยู่ในบรมพุทธศาสนา ได้รักษาวัดวาอารามทำดำเนินการก่อสร้าง พร้อมด้วยญาติโยม พุทธศาสนิกชนเป็นผู้ใหญ่บ้าน คือผู้ใหญ่โกศลบุญมี ผู้ใหญ่ชาลียมไทยสงฆ์ ผู้ใหญ่สุวรรณสำริดผู้ที่ สุรธรรมขอไป สุรธรรมสำริดซึ่งเป็นผู้ได้ ดำเนินการสร้างกับพี่น้องพุทธศาสนิกชน คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาตายาย ตลอดทั้งหนุ่มสาวเยาวชนลูกหลาน พี่น้องชาวตำบล ชาวอำเภอนาโพ ได้มาร่วมกันในครั้งนี้ ขอจงได้สำเร็จดังความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกท่านทุกท่านเถิดของกองระฆังลั่นด้วย สาธุ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ